สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านหมูกระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับ วันนี้เราขออนุญาตมารีวิวกันหน่อยนะครับกับ หมูกระทะชั่งกิโลนะครับ กับหมูกระทะชั่งกิโลกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็จะมี ฟรีผักน้ำจิ้มน้ำซุปนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์โทรของทางร้านเลยนะครับ นี่เรามารีวิวมาดูกันครับว่า สำหรับเมนูต่างๆของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ เราเปิดให้ดูกันเลยนะครับ เราจะมีหมูหมักนะครับมีหมูหมักน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแล้วก็มีหมูหมักนุ่มนะครับ หมูหมักนุ่มหมูหมักเราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่อย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นหมูหมักงานะครับแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นหมูหมักพริกไทยนะครับ ในส่วนของข้างบนของกินเล่นก็จะมีนี่นะครับเป็น Angry Bird นะครับ แล้วก็เป็นตัวการ์ตูน ลูกปลานะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับเด็กทั่วไปนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นเต้าหู้ปลาแล้วจะมี กุ้งหิมะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะคล้ายๆเป็นพวก แนวลูกชิ้นนะครับของกินเล่น ตัวนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับหมึกเป็นหมึกกรอบนะครับ ง่ายๆคือหมึกที่เขา ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับเผื่อบางคนไม่รู้จักก็แล้วต่อไปก็จะมีเป็น หนวดหมึกนะครับเป็นหนวดหั่นนะครับหนวดปลาหมึก มันมีสบายเอ่อ เห็ดเข็มทองนะครับเห็ดเข็มทองเรา เรามีตัดระวังไว้หน้าร้านด้วยครับ ตรงนี้ครับผม มีไส้กรอกเป็นไส้กรอกไก่นะครับเป็น ไส้กรอกเป็นเอ่อไส้กรอกแบบเป็นไก่กรอบนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นอ่า ปูอัดนะครับเป็นปูอัดของ ทางร้านเราแล้วก็จะ ตัวนี้เมนูเป็นปลานะครับปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่แล้วต่อด้วยไฮไลท์นะครับสบายนางนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันแข็งนะครับเป็นมันสำหรับที่เราใส่กับ ไว้ย่างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับบุกไข่ครับ ของกินเล่นทานเล่นทั่วไปนี่ก็ปลาหมึกครับหมึกเป็นหมึกนะครับหมึกบ้างครับ หมึกบ้างสีขาวสวยๆครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตับนะครับอันนี้ตัวนี้จะเป็นตับหมูนะครับ สำหรับ เมนูทุกอย่างเราจะ จัดทำ เตรียมใหม่ทุกวันนะครับ สลับปรับเปลี่ยนทุกวัน นี่นะครับรายการแต่ละอย่าง ทำใหม่ทุกวันครับเปลี่ยนล้างอุปกรณ์เครื่องมือทุกวัน ส่วนตรงข้างหลังนี้เราก็จะมีเป็น น้ำซุปนะครับน้ำซุปเราต้มใหม่ทุกวันนะครับน้ำซุปถุง แล้วก็จะมีเป็น เป็นชุดผักนะครับชุดผักแล้วก็มีหลากหลายครับมี ที่เราใส่ก็จะมี อ่ากะหล่ำปลีผักบุ้งแครอท วุ้นเส้น แล้วก็ไข่ไก่อีกหนึ่งฟองนะครับอันนี้จะเป็น เซตของทางร้านเลยนะครับ ส่วนมุมนี้ก็ จะมีเป็นอันนี้นะครับ มีเห็ดเข็มทองนะครับเห็ดเข็มทองวุ้นเส้นเห็ดเข็มทองก็ห่อสิบห้าบาทวุ้นเส้นก็ห่อละสิบบาทครับ ง่ายๆนี่จะเป็นไฮไลท์ของเราแล้วก็นี่ครับ เป็น น้ำจิ้ม อ่ากระทะเชฟไทบ้านอีสานอินดี้นะครับ เป็นน้ำจิ้มเป็นสูตรของทางร้านเองเลยนะครับ ทำเอง อ่าหลอกๆมีเป็น อ่าเป็นยี่ห้อของทางร้านเองเลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ตรงนี้นะครับเผื่อ บางคนอาจ หาเบอร์โทรไม่เจอในการบางคนจะสั่งนะครับ อันนี้เราก็จะแถมไปในชุดให้ครับขวดหนึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับ ซื้อเพิ่มได้นะครับขวดละสามสิบบาท ฟรีตะเกียบ ส่วนตรงนี้เป็นเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะครับที่เราเสริมขึ้นมา ก็จะมีเบียร์เลโอนะครับเรียกเบียร์เลโอขวดละหกสิบบาทนะครับตอนนี้ที่เราขาย อ่าเอสนี้ขายยี่สิบห้าบาทครับ เป๊ปซี่นี้สามสิบบาทครับ อ่าส่วนโค้ก สามสิบบาทเหมือนกันครับ โค้กกับเป๊ปซี่นี้จะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ ส่วนเอสนี่จะอยู่หนึ่งลิตรนะครับเลยราคาเลยต่างกันมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมคืนนี่ครับผม อ่ะเป็นน้ำผลไม้นะครับดีโด ขวดละสิบบาทเท่านั้นครับพี่น้อง อ่ะมีเป็นน้ำสตรอเบอรี่ น้ำส้มน้ำแคนตาลูป แล้วก็น้ำสับปะรดนะครับ เรามีทั้งหมด อ่าสี่อย่างนะครับสี่รายการ เครื่องดื่มเราก็จะแช่ไว้ตรงนี้ครับเย็นๆครับเย็นทุกขวดครับ รับประกันได้ครับ ครับ บรรยากาศหน้าร้านครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรหน้าร้านนะครับสามารถโทรสั่งได้นะครับเบอร์โทรก็จะมีศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ห้า สอง สอง หก หรือ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หก ห้า สาม แปด เจ็ด เก้า อ่าหรือก็จะมีอีกเอ่อ หนึ่งเบอร์โทรนะครับหนึ่งเบอร์โทรนี้ จะเป็น อ่าศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่นะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ หรือทักแชททักเฟซมาก็ได้นะครับ ทางเราร้านเรามีบริการ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ เวลาที่เปิดอย่างเป็นทางการก็เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับยาวๆถึงประมาณ สามทุ่มโดยประมาณนะครับในส่วนของการวิ่งส่งแต่หน้าร้านเรา อ่ะเปิดขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมาได้เลยครับดึกๆดื่น เครื่องดื่มขาดหมูกระทะ ต้องการกินดึกๆแวะมาได้เลย ทางร้านเราพร้อม ให้บริการ พิกัดก็อยู่บ้านคำเหนือนะครับตำบลสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นเส้นทางมาทางจากบ้านห้วยซันนะครับ บ้านห้วยซัน อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับถนนเส้น เส้นทางหลวงห้าศูนย์ห้าเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ทางไปขามใหญ่ออกทับกรนะครับ บรรยากาศหน้าร้านทั่วไป เราเปิดทุกวันนะครับย้ำเปิดทุกวันมาได้เลย ร้านเราพร้อมให้บริการ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ